รอยสักนี้เหตุใดจึงต้องเป็นน้าหมายครับ
ขอบคุณพี่สันด้วยครับที่โทรมาให้กำลังใจผม
ไม่ได้ล้อนะ
ไม่ได้รอครับ <laughs>
เออ
ใช่ครับ หลายๆคู่อาจจะเห็นโบนัสแน่นอนครับ เพราะว่ามีแต่มวย มวยมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยครับ
ตะลอนดูมวยกับผม Hossalonso ในคลิปนี้นะครับ จะพามาเข้าเมืองอีกรอบหนึ่งครับ คราวก่อนพาไปที่ค่ายสอเดชพันธ์นะครับ ที่ตั้งอยู่แถวรัชดาครับ มาคราวนี้ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันครับ แถวบางกะปิครับ นั่นก็คือค่ายมวยสอสมหมายนะครับ ค่ายมวยสอสมหมายเนี่ยต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่จะได้มาค่ายนี้ ซึ่งหลงวนเวียนอยู่สามรอบครับ ตรงแถวบางกะปินี่แหละ สุดท้ายต้องมาจอดที่ห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็เดินไปอีกนิดนึง ถึงขั้นต้องเปิด Google Map เลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเดินใกล้ถึงแล้วไปดูกัน ก็เดินมาจากต้นซอยไม่ไกลครับ สองร้อย เมตร เนี่ยถึงแล้วเครื่องไม้เครื่องมือในการฟิตซ้อมของนักกีฬามีเพียบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งที่ถือว่าอุปกรณ์ความพร้อมยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
เออ สวัสดีครับ ผมก้องธรณี ส.สมหมายครับผมเตรียมตัวมาหลายอาทิตย์แล้วครับ ก็ก่อนจะถึงวันก็เต็มที่ครับ มีผิดพลาดนิดหน่อยครับ เรื่องค่าน้ำครับ
อือฮึ
ครับผม
ในส่วนตัวของคุณคือมีเรื่องค่าน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้ชั่ง
ก็เลยไม่พลาดต่อยกันไปครับ
พลาดไปแล้วตัวรู้รู้สึกตัวเขาเองก็มีปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
ใช่ครับ เขาก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักกับค่าน้ำครับ
อ๋อเพราะน้ำหนักสุดท้ายครั้งสุดท้ายชั่งกันนี่ใครมากกว่าครับระหว่างเขากับคุณ
ก็น่าจะเป็นเขาครับ
เอาตัวคาริลอฟ
ครับ
เราจะว่าไปแล้วถ้าเกิดจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนี่โอกาสที่เขาจะมีปัญหามากกว่าเรานี่มีสูงเลย
ครับ ครับผมเรื่องเรื่องน้ำหนักผมผ่านครับ
โอเค
แต่ค่าน้ำผมไม่ผ่าน
อืมแต่ค่าน้ำคุณไม่ผ่านคราวนี้ครับก็กลับมานะฮะกลับมา
ครับผม
จะเจอกันเป็นครั้งที่สองจริงๆเป็นครั้งก็ก็ถือว่าครั้งแรกนะครั้งแรกเพราะครั้งเพราะครั้งแรกจริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้ชกกัน
ครับผม ครับ
เออการเตรียมความพร้อมในไฟต์นี้คุณเน้นหนักไปที่เรื่องอะไรครับ
ก็เน้นหนักไปที่เรื่องอาวุธครับ แล้วก็แรงแล้วก็ความเร็วครับ
แรงเร็วอาวุธที่คุณเน้นไปเลยคือเรื่องอะไรครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นหมัดครับกับศอกครับ
อืมหมัดกับศอกเลย
กับแข้ง ครับ
ในส่วนตัวของคุณแล้วคุณมองว่าคาริลอฟเนี่ยจุดเด่นเขาคืออะไรครับ
จุดเด่นของเขาของคาคิลอฟเอ้ยครับ ของเขาก็คือหมัดครับ
หมัด
ใช่ครับ
คุณคิดว่าคุณกับเขานี่ใคร
ก็
ใครน่าจะหนักแรงกว่ากัน
ก็ ผมเขาอาจจะเร็วครับ แต่ผมถ้าโดนของผมก็อาจจะมีสิทธิ์ครับล่วงได้ครับ
คือต่างคนถ้าใครพลาดโดนก็ก็นอนแน่นอน
ครับผม ครับผม
เอ่อโดยปกติแล้วไผ่ชกมวยโดยตลอดชีวิตมาเนี่ย
ครับ
เอ่อ ไพ่น็อกประมาณเท่าไหร่สักกี่ไฟท์
แพ้น็อกผม นับได้ก็น่าจะ ไม่เกินสองไฟท์ครับ
ไม่เกินสองไฟท์ อย่างครั้งล่าสุดที่แพ้น็อกตี
โหนานแล้วครับจำต่อยห้ายกครับจำไม่ได้
แพ้น็อกด้วยหมัดหรือศอกครับในตอนนั้น
น่าจะศอกครับ
แสดงว่าคุณยังไม่เคยลึกๆคุณเคยโดน
ก็เคยโดนครับ
เคยโดน
ครับ แต่นานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยร้อยปอนด์ครับ
โอ้เด็กๆแล้วก็คือเคยโดนหมัดแต่นั่นเป็นเหตุการณ์เมื่อเมื่อตอนคุณ
ครับ นานานมาแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมแข็งแกร่งขึ้นครับ
อืม
ครับ
อืม แต่ยังไงก็ตามคุณก็ยังมองว่าจุดเด่นของคาริลอฟอยู่ที่
คือหมัดครับ
ที่หมัด
ครับผม
มาพูดถึงเรื่องสภาพการเตรียมตัวของคุณตอนนี้ครับพอจะบอกเราได้ไหมครับว่าตอนนี้น้ำหนักคุณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ครับ น้ำหนักตอนนี้ผมอยู่ น้ำหนักตัวตอนนี้ก็ หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดคุณต้องทำมาต่อยใน
หกสิบครับ หกสิบ
หกสิบเจ็ดคือหกเจ็ดโลใช่ไหมครับ
ครับ ก็ได้ครับ ถึงวันก็ทันครับ
ทันไหม ยังทันอยู่นะ
ก็ ใช่ครับ เพราะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ เริ่มเบาๆครับ
อ๋อเริ่มเบาๆก็คือเริ่มมีการคุมน้ำหนักแล้ว
ครับผม
ครับ คุณคิดว่าในไฟท์เนี่ยคุณมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ก็ไฟล์นี้ผมก็ มั่นใจครับ เพราะว่าไฟล์ที่แล้วคาดกันมาก็ไฟล์นี้ก็ตั้งใจครับ
อือฮึก็คือตั้งใจมากๆแล้วคราวนี้คุณคิดว่าเกมการชกเนี่ยมันจะจบในรูปแบบไหนครับ
ครับผม ใครโดนใครก็ร่วงครับ ก็อยากให้มัน เป็นผมที่ชนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คุณคิดว่าโอกาสคุณมีสักเท่าไหร่ครับ
โอกาสของผมมีอยู่บนเวทีแน่นอนครับ มีมีการปิดเกม มีการเดินทำแน่นอนครับ
ถึงตอนนี้แล้วคุณยังกังวลอะไรอยู่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่กังวลอะไรแล้วครับ ก็ อยากที่จะชกกับเขาแล้วครับ
น้ำหนักคุณก็ไม่กังวล
ใช่ครับ ค่าน้ำเหลือค่าน้ำนี่แหละครับที่เอ่อผมก็ต้อง กินน้ำให้เยอะครับ ครับผม
เพราะเราต้องรักษา balance ระหว่างค่าน้ำ
ครับกับน้ำหนักใช่ครับ
น้ำหนักตัว ให้มันพอดีและในส่วนตัวของคาริลอฟคุณกังวลใจไหมกับมวยทรงนี้สไตล์นี้
ก็ไม่กังวลใจครับ
เขามีจุดอ่อนไหม
จุดอ่อนเขาก็น่าจะมีครับ
พอจะบอกเราได้ไหมครับ
ก็ น่าจะมีเพราะ การการออกหมัดก็ต้องมีครับ ต้องมีต้องมีครับ ครับผม
หรือถ้าเกิดเขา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 มาในลักษณะที่เป็นเกมรุกเนี่ยแน่นอนคนออกอาวุธมันก็ต้องมีช่องว่างให้เราได้สวน
ใช่ครับ
กำลังจะบอกงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่ไงครับ โอเค
ครับผม
โอเค สุดท้ายนี่ครับ มีคนรอเชียร์คุณมากๆเลย คือจริงๆแล้วรอเชียร์ตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วนะคราวที่แล้วนะ
ครับผม
ไฟต์นี้ก็คงจะรอเชียร์
ครับ
ไม่น้อยกว่าเดิม
ครับผม
มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่
ก็ฝากถึงแฟนมวยที่ติดตามเชียร์ผม แล้วก็ติดตาม เชียร์ผมครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ก็ฝากติดตามนักมวยไทยทุกทุกคนครับ แล้วก็ เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ที่เวที มวยลุมพินีครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับ
เราจะได้เห็นโบนัสไหม
ก็ได้เห็นแน่นอนครับ
หวังว่าจะเป็น
หลาย ๆ คู่ ใช่ครับ หลาย ๆ คู่อาจจะเห็นโบนัสแน่นอนครับ เพราะว่ามีแต่ มวย มวยมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับไผ่
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคขอมาคุกหน่อยมาคุกหน่อย ตั้งการจ้า โอ้หนึ่งสองสามทีละคนหนึ่งสองสาม อ่าโอเคโอเค
ขวาขวาน้ำหมายซ้ายมังกร
ไปรับ เดี๋ยวไปรับโบนัสกับคุณชาตรีเลยได้ได้
สวัสดีครับไผ่
สวัสดีครับ
ขอทราบผลบอลเมื่อคืนหน่อยครับ
ก็ หนึ่งสองครับ
อันนี้คู่ไหนเนี่ย
คู่แมนยูครับผมครับ
แมนยู
คิดยังไงกับลูกจุดโทษที่แมนยูเสียเมื่อคืนเนี่ย
ก็ ก็ไม่น่าไม่น่าเป็นจุดโทษเลยครับ ก็ ลูกนั้นก็ไม่น่าเป็นจุดโทษเลยครับ ก็ ใช่ครับ
แล้วในฟอร์มของแมนยูตอนนี้มีอะไรอยากฝากถึงเอริกเทนฮากไหม
ไปได้แล้วครับ ไปได้แล้ว
ใครไป
เทนฮากครับ
เทนฮากไปเหรอ
ครับผม
ครับ
อันดับตอนเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่จำได้ไหม
สิบสี่ครับ
แสดงว่าชอบฟังเพลงพิเศษเลย
ครับสิบสี่อีกครั้งครับ
ใช่ไหม
มีอะไรจะบอกเสกสรรไหมครับที่โทรมาล้อแต่เช้าเลย
ก็เขาไม่ให้โทรมาให้กำลังใจผมครับก็ต้องขอบคุณพี่สันด้วยครับที่โทรมาให้กำลังใจผม
อ๋อ ไม่ได้ล้อนะ
ไม่ได้รอครับ
เออโอเค
ครับผม
อ่าคิดว่าปีนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะถ้าแมนยูไม่ติด top four เนี่ยคิดว่าสี่อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคิดว่าใครบ้างขอไล่จากสี่และสามและสองและหนึ่งได้ไหมครับอันดับสี่ก่อนแล้วกัน
อันดับสี่นะครับ ก็น่าจะเป็นเชลซีเชลซีครับ
เชลซี
แล้วก็
อันดับสามครับ
อันดับสามก็น่าจะเป็น
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลครับ
ครับอันดับสองแมนซิตี้ชัวร์
แมน แมนซิตี้ครับ
และอันดับหนึ่งครับ
ใช่เดี๋ยวอันดับหนึ่งอ่ะนี่เลย
ลิเวอร์พูลนะครับ
ก็พูดเต็มๆเลยพูดเต็มๆเลย
ครับผมอาจจะเป็นลิเวอร์พูลครับ
เอ้ย
ครับผม
แล้วในสายวงการมวยแล้วกันครับวงการ ONE คือนักฟุตบอลเนี่ยความฝันคือต้องการเป็นแชมป์นะครับต้องการได้แบบได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้บัลลงดอร์
ครับ
และสำหรับไผ่แล้วครับความฝันของตัวเองในวงวงการ ONE Championship
ก็ อยากได้แชมป์วันแชมป์ครับ
ครับ
ครับผม
อยากได้สามอันดับแรกนะตอนนี้เนี่ยใครเก่งที่สุด
สามอันดับก็น่าจะมีรถถังก่อนเลยคนแรกครับ
ครับ
แล้วก็ที่เข้ามา ที่เข้ามามี
พันพยัคฆ์
พันพยัคฆ์ก็ยังเข้าแล้วใช่ไหมครับ
ก็อ๋อยังไม่ได้เข้าวันใหญ่แต่คือกลับมาในวันลุมพินี
ใช่ครับแต่เพิ่งกลับมาเขาอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆอีกก็ได้ครับผม
อืม
ก็มีพันพยัคฆ์อีกคนนึงครับ
ครับ
แล้วก็มีผมนี่แหละครับ
ไอ
นั่นแน่
้
ครับผม
สามคนก็ต้องบอกว่ามีพี่พี่รถถัง
ครับ
พี่เป็นพยัคฆ์
ครับผม
แล้วก็ตัวเองด้วย
ครับผม
สุดยอด
แล้วขอพูดถึงการกลับมาของพันพยัคฆ์ในครั้งนี้หน่อยไผ่รู้สึกไงบ้างกับการกลับมาของเขา
ก็การกลับมาของเขาก็เป็นการกลับมาที่ดีนะครับ
ครับ
ก็ไฟท์ที่แล้วผมก็ดูเขาโอ้โหการออกอาวุธเขา
แล้วมีกระแสว่าเฮ้ยก้องธรณีน่าจะเจอกับพันพยัคฆ์อะ
ก็ก็ถ้าในอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากก็ก็ก็ชกได้ครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ขัดนะไม่ติดนะ
ไม่ขัดครับ ก็ถ้าโปรโมเตอร์จัดมาผมก็พร้อมที่จะเจอครับ
เฮ้ยก้องธรณีพันพยัคฆ์
ครับ
น่าดูนะตอนตอนห้ายกยังไม่เคยเจอกันใช่
อ่า
ห้ายกไม่เคยเจอกันเหมือนพี่โซเบเลยครับ
ไหม ไม่เจอ
ไม่เคยเจอกันครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
อีกคำถามแล้วกันครับฟุตบอลแล้วกันทางนี้ถ้าเทนฮากไปอยากได้ใครมาแทน
ก็
เซาเกตลุดลิสเตอร์ลอย
รุดดีกว่าครับ <laughs> ใช่ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับผม
ครับ
ครับ
เราเกตที่ไม่ไปสักนี้เหตุใดจึงต้องเป็นน้ำหมายครับ
ก็เป็นผู้มีพระคุณครับ ใช่ครับ
อ๋อเคย
ก็เปรียบเสมือนพ่ออีกคนหนึ่งครับผม
แล้วเคยคิดจะสักรูปท่านอื่นด้วยไหม
ก็ไม่
ภรรยาอย่างเงี้ย
ภรรยาก็ไม่คิดครับ ก็ก็ก็อยากสักผู้มีพระคุณครับ อยากอยากอยากสักลูกอีกครับ
อ๋อ อ๋อก็ถ้ามีโอกาสก็จะสักเพิ่ม
ใช่ครับ ถ้ามีโอกาสก็จะสักรูปลูกครับอาจจะเป็นชื่อภรรยาอาจจะครับ
อ๋อลูก อืม
ขออีกสักสองคำถามแล้วกันครับ
ครับผม
การเข้ามาอยู่ในวันใหญ่เนี่ย
ครับ
การเตรียมตัวมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ก็การเข้ามาในวันใหญ่ ก็การเตรียมตัวผม ซ้อมอาจจะซ้อมแบบหนักขึ้นครับ ก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยกิน กินอาหารเสริมครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็ต้องเน้น เน้นเรื่องซ้อมก็อาหารการกินครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับตะลอนดูมวยในคลิปนี้ครับที่ผมพาไปเยี่ยมชมค่ายมวยสอสมหมายนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับก้องธรณีนะครับต้องบอกว่าก้องธรณีเนี่ยมีความน่ารักน่าเอ็นดูเอามากๆเลยเลยครับก้องธรณีอย่าลืมนะครับเชียร์เขาด้วยในศึก ONE หนึ่งหกเก้า ในวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนนี้คู่ชกของเขาก็คือทาเกียร์คาลิลอฟนะครับ ก็สำหรับแฟนๆที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยและอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในคลิปหน้าผมจะพาไปตะลอนไปที่ไหนเนี่ยก็รอติดตามชมกันนะครับอีกไม่นานเกินรอครับ